มรสุมในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดกับการเปิดใจของอเล็กซิส ซานเชสก่อนจะไปรับชมเนื้อหาต่อไปนี้ ผมขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสับหลอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาอดีตผู้เล่นปีศาจแดงที่เคยได้รับค่าเหนื่อยสูงเป็นสถิติสโมสร ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวความล้มเหลวในชีวิตการค้าแข้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยเจ้าตัวได้เปิดเผยเอาไว้ว่า หลังจากการลงซ้อมครั้งแรกกับสโมสร ผมได้ตระหนักถึงหลายสิ่งหลายอย่าง และหลังจากนั้นเมื่อผมกลับถึงบ้าน ผมก็ได้พูดคุยกับครอบครัวและทีมงานของผมว่า ผมสามารถยกเลิกสัญญากับแมนยูแล้วกลับไปที่อาร์เซนอลเลยได้ไหม จากนั้นทุกคนก็หัวเราะเพราะมันอาจจะมองว่าเป็นเรื่องตลก เพราะจะทำยังไงได้ก็ผมเพิ่งเซ็นสัญญาไป หลังจากนั้นหลายเดือนผ่านไป ทุกอย่างที่ผมรู้สึกมันก็ยังคงเป็นอยู่เหมือนเดิม ผมไม่สามารถสัมผัสได้ถึงความเป็นทีมได้เลย และผู้คนภายนอกก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์อะไรกันไปต่างๆ นานา โดยที่ไม่ได้รู้ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อย ทุกครั้งที่ทีมผลงานแย่ ผมก็มักจะเป็นคนที่ถูกพูดถึง ทั้งๆที่ตัวผมเองก็แทบจะไม่ได้โอกาสลงสนามเลย หลังจากนั้นเมื่อผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามา ผมก็ได้มีการพูดคุยกันแบบเปิดอก ว่าผมต้องการย้ายออกจากทีม ซึ่งเขาก็ตอบตกลง ผมเสียใจที่ไม่สามารถทำได้ตามที่แฟนๆคาดหวัง ซึ่งผมรู้ดีว่าผมควรจะทำมันได้ดีกว่านี้ และผมก็อยากจะขอบคุณแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ให้โอกาสผมได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกคุณ นี่คือส่วนหนึ่งจากสิ่งที่อเล็กซิส ซานเชซได้กล่าวเอาไว้ในอินสตาแกรมส่วนตัว แน่นอนว่าเมื่อคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป แฟนบอลแมนยูไนเต็ดหลายคนก็คงรู้สึกไม่พอใจกับสิ่งที่อเล็กซิส ซานเชซได้กล่าวเอาไว้ อย่างเช่นการที่เขาบอกว่าอยากจะยกเลิกสัญญาตั้งแต่ลงซ้อมครั้งแรกกับทีม โดยหลายคนก็คอมเมนต์ไปในทิศทางที่ว่าถ้าคุณมีความคิดที่จะไม่สู้แบบนี้ตั้งแต่วินาทีแรก มันก็ไม่แปลกที่สุดท้ายแล้วผลลัพธ์คือคุณจะล้มเหลวกับการค้าแข้งที่ยูไนเต็ด ซึ่งนี่คือทิศทางจากคอมเมนต์ และเราก็จะไม่ขอเข้าไปแสดงความคิดเห็นหรือตัดสินอะไรเพิ่มเติม เพียงแต่จะขอลองย้อนดูสถานการณ์ทีมปีศาจแดงหน้าเวลานั้นสักหน่อย ว่าในช่วงที่อเล็กซิส ซานเชซย้ายเข้ามาสู่แมนยู ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างที่น่าจะเป็นเหตุให้ภายในสโมสร และตัวของอเล็กซิส ซานเชซรู้สึกว่าที่นี่มันไม่ใช่ โดยอย่างแรกเลยที่เราจำได้ คือช่วงเวลานั้นก่อนที่อเล็กซิสจะตอบตกลงย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ด เขาคือหนึ่งในแข้งที่ได้รับการยอมรับให้เป็นผู้เล่นที่ฝีเท้าจัดจ้านในพรีเมียร์ลีก และมีทีมที่สนใจอยากจะคว้าตัวอเล็กซิสไปร่วมทีมก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ ในขณะที่แมนยูไนเต็ดของโชเซ่มูรินโญ่ก็ตกเป็นข่าวว่าต้องการเสริมทัพเช่นเดียวกัน แต่ทิศทางข่าวของทีมปีศาจแดงนั้น คือพวกเขาอยากได้ปีกขวาธรรมชาติคนใหม่มาร่วมทีม และคนที่ตกเป็นข่าวในตอนนั้นก็คืออีวานเปริซิชก่อนที่สุดท้ายไม่รู้ว่าลงเอยได้ยังไง แต่แมนยูกลับสามารถไปปิดดีลคว้าตัวอเล็กซิส ซานเชซมาร่วมทีมได้ด้วยการแลกตัวกับเฮนริกมคีทยานพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยกว่า ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับยอดแข้งชาวชิลีรายนี้นี่คือสิ่งที่ถึงวันนี้ก็ยังคงหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมแมนยูถึงไปคว้าตัวอเล็กซิสมาร่วมทีมเพราะดูทิศทางข่าวและสถานการณ์ทีมในเวลานั้นอเล็กซิสก็ไม่ใช่ผู้เล่นในสไตล์ที่มูรินโญ่อยากได้สักหน่อยจนสุดท้ายก็เริ่มมีการหลุดออกมาแบบปากต่อปากว่ามันเป็นเพราะเอ็ดวูดเวิร์ดและทีมงานบริหารนั้นต้องการให้อเล็กซิส ซานเชซเข้ามาร่วมทีมและสวมหมายเลขเจ็ดเพื่อที่ในแง่ธุรกิจของทีมพวกเขาจะได้ดำเนินต่อไปได้เพราะอเล็กซิสถือเป็นผู้เล่นซูเปอร์สตาร์คนหนึ่งที่ขายได้บวกกับการที่เอาเบอร์เจ็ดอันเป็นเอกลักษณ์ของยูไนเต็ดไปสวมไว้อีกมันก็น่าจะยิ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าทางการขายให้กับพวกเขามากขึ้นไปแต่อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงแค่สิ่งที่ถูกว่ากันมาโดยไม่สามารถจับมือใครมาดมได้จริงๆว่าข้อเท็จจริงสุดท้ายแล้วมันเป็นอย่างไรกันแน่และสถานการณ์ในทีมปีศาจแดงณเวลานั้นที่อเล็กซิสได้ย้ายเข้ามามันก็คือช่วงเวลาที่โชเซ่มูรินโญ่กับพอป็อกบาเริ่มที่จะมีอาการตึงใส่กันอยู่หน่อยๆดังนั้นมันก็คงเป็นจริงอย่างที่อเล็กซิสได้ว่าไว้เกี่ยวกับเรื่องบรรยากาศที่มันดูผิดปกติไปเพราะถ้ามูรินโญ่กำลังเล่นเกมการเมืองกับป็อกบาอยู่ภายในแน่นอนว่ามันก็ต้องมีกลุ่มคนที่อาจถูกแบ่งเป็นสามฝ่ายนั่นคือคนที่เห็นด้วยกับมูรินโญ่หรือคนที่เห็นด้วยกับป็อกบาและคนที่ไม่อยากยุ่งกับเรื่องพวกนี้เลยโดยปัญหาของพวกเขาทั้งคู่ที่มักจะถูกพูดถึงก็คือการที่มีกลุ่มผู้เล่นยูไนเต็ดหลายคนรู้สึกไม่พอใจกับสไตล์การทำทีมของโชเซ่มูรินโญ่เพราะพวกเขารู้สึกว่านี่มันไม่ใช่แนวทางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนโชเซ่ก็ยืนยันที่จะเล่นแบบเดิมนั่นคือการเซฟที่สุดเพราะเขาไม่ไว้ใจกลุ่มผู้เล่นชุดนี้ที่มีอยู่ในมือเลยส่วนกับป็อกบาคือมูรินโญ่น่าจะมองว่าป็อกบาคือมิดฟิลด์ที่ครองบอลมากเกินไปหน่อยและมักจะไปเสียบอลกลางทางรวมถึงไม่ค่อยลงมาช่วยเกมรับมากเท่าที่ควรดังนั้นเมื่อภายในทีมมันมีการเมืองมีปัญหามีความขัดแย้งกันอยู่มันก็ไม่แปลกเลยที่เมื่อผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาแล้วเขาจะรู้สึกอึดอัดหรือปรับตัวไม่ได้เพราะบรรยากาศรอบตัวนั้นมันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลยรวมถึงการเข้ามาของอเล็กซิส ซานเชซก็ยังไม่รู้เลยว่าโชเซ่มูรินโญ่นั้นต้องการตัวเขาเข้ามาจริงๆหรือเปล่าทำให้เมื่ออเล็กซิสย้ายเข้าไปแล้วอาจจะเป็นคนที่มูรินโญ่ไม่ได้อยากได้เข้ามาร่วมทีมเขาก็อาจจะไม่ค่อยอยากเลือกใช้งานเพราะมองว่าไม่เหมาะกับแผนหรือแท็กติกและอีกอย่างด้วยความที่เป็นมูรินโญ่ในเมื่อเขามีผู้เล่นที่อยากได้แล้วไม่ได้ตามที่ร้องขอมันก็เป็นไปได้ที่โชเซ่จะตอบโต้กับบอร์ดบริหารโดยการไม่ส่งแข้งที่เขาไม่ได้อยากได้ลงสนามและอีกอย่างที่มันทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสียกระบวนท่าไปหมดก็คือเรื่องของการทุ่มค่าเหนื่อยให้นักเตะเพียงแค่คนเดียวแบบมหาศาลและเขาคนนั้นก็ไม่ได้มีผลงานในสนามระดับที่จะสร้าง Impact อะไรให้กับทีมได้ดังนั้นมันก็เป็นไปได้ที่ผู้เล่นหลายคนอาจจะรู้สึกไม่เห็นด้วยกับทิศทางการบริหารของสโมสรและเป็นเอฟเฟกต์ส่งมาถึงจนถึงปัจจุบันนี้ ที่เพดานค่าเหนื่อยของนักเตะปีศาจแดงมันพุ่งพล่านจนดูโอเวอร์กันไปซะหมดก่อนที่ในปัจจุบันนี้ดูเหมือนจะเริ่มถูกปรับตัวได้จากการเข้ามาของโอเลกูน่าโซชาแต่อย่างไรก็ตามแม้จะแก้ไขปัจจุบันได้แต่กับสิ่งที่มันผ่านมายังไงสโมสรก็ต้องได้รับผลกระทบจากการตัดสินใจอะไรแบบนั้นไปด้วยเช่นกันซึ่งทั้งหมดที่ว่ามามันจะจริงเท็จแค่ไหนก็ไม่มีใครที่สามารถตอบได้แต่ที่แน่ๆจากสิ่งที่ผ่านมาและสิ่งที่อเล็กซิสได้พูดไว้มันก็พอจะบอกได้ว่าภายในสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานั้นมันมีปัญหาที่ถูกสุมเอาไว้อยู่มากจริงๆดังนั้นสุดท้ายนี้สิ่งที่เราอยากจะบอกทุกคนก็คือใช่ครับคุณอาจจะรู้สึกโกรธเคืองกับอเล็กซิส ซานเชสที่เขาไม่สามารถทำได้ตามความคาดหวังแบบที่คุณต้องการและจริงเลยที่การย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดของอเล็กซิสนั้นคือความล้มเหลวของทั้งตัวนักเตะและสโมสรแต่สิ่งที่อยากจะบอกเอาไว้ก็คือในเมื่อทุกอย่างมันผ่านไปแล้วก็ขอให้แล้วกันไปแม้สิ่งที่อเล็กซิสพูดมามันอาจจะดูเจ็บปวดและดูใจไม่สู้ไปสักหน่อยแต่สุดท้ายมันคงไม่มีใครเข้าใจความอึดอัดนี้ได้เท่ากับตัวอเล็กซิส ซานเชสได้อีกแล้วแหละและผมก็เชื่อว่าเจ้าตัวคงไม่ได้ออกมาพูดโกหกหรือต้องการแค่โจมตีไปที่สโมสรหรอกเพราะณเวลานั้นที่อเล็กซิสเดินเข้ามาเราก็พอจะเห็นอยู่ว่ามันมีปัญหาภายในสุมอยู่จริงๆและเชื่อว่าในโลกนี้คงไม่มีนักฟุตบอลหรือใครก็ตามที่ประกอบอาชีพไหนแล้วอยากจะย้ายงานใหม่เพื่อไปพุ่งชนความล้มเหลวหรอกสุดท้ายทุกคนที่ตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ก็คาดหวังที่จะได้เจอกับอะไรดีๆและประสบความสำเร็จอยู่แล้วเพียงแต่เราไม่สามารถคาดเดากันได้เลยว่าในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างสุดท้ายในเมื่อมันผ่านไปแล้วก็ขอให้ผ่านไปแล้วเก็บประสบการณ์ตรงนั้นเอาไว้เป็นบทเรียนและขอให้ทั้งสโมสรรวมถึงตัวของอเล็กซิส ซานเชสประสบความสำเร็จกับเส้นทางที่กำลังยืนกันอยู่และทั้งหมดนี้คือความคิดเห็นจากทางเพจสับหลอกเท่านั้นไม่ได้มีการยืนยันใดๆว่ามันถูกต้องดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วเพื่อนๆชาวสับหลอกทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็เชิญคอมเมนต์มาพูดคุยกับพวกเราได้เลย ขอเพียงอย่างเดียวคืออย่ามานั่งพิมพ์ด่ากันเลยนะฮะพวกเราต่างก็รักและชอบดูฟุตบอลเหมือนกันแค่เชียร์กันคนละทีมมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมานั่งด่าหรือสร้างความแตกแยกให้กันเลยมีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นครอบครัวคนรักฟุตบอลเหมือนกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ